สวัสดีค่ะ Guay Kanta นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในอำเภอปายนะคะ แล้วก็เราอยู่กันที่สะพานประวัติศาสตร์อำเภอปายนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้กับช่อง Guay Kanta ด้วยนะคะ เดิมนะคะสะพานแห่งนี้เนี่ยก็คือสะพานนวรัฐที่ข้ามแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แต่ว่าภายหลังสงครามโลกครั้งที่2ที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามนะคะ ก็ถูกย้ายมาจากเชียงใหม่นะคะ มาตั้งอยู่ที่นี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปาย อยู่ตรงท่าน้ำปายตรงนี้นะคะ ในอดีตเนี่ยเราสามารถใช้สัญจร เป็นทางผ่านได้นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยสภาพทรุดโทรมเขาก็เปลี่ยนเป็นสะพานคอนกรีตและยังคงอนุรักษ์สะพานเหล็กแห่งนี้ไว้นะคะ ซึ่งที่เชียงใหม่ก็มีอีกสะพาน แห่งหนึ่งที่อนุรักษ์ไว้คู่กันนะคะ เพื่อเอาไว้รำลึกถึงประวัติศาสตร์ค่ะ ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าสะพานนี้นะคะถูกยกมาจากเชียงใหม่ เดิมคือสะพานนวรัฐนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วตามไปเที่ยวกันในคลิปหน้าอีกนะคะ สวัสดีค่ะ